มาเด้อพี่น้องขั้วเดิก ทีมงานขั้วเดิกชุดสอง <laughs> เฮ็ดไปเลยนี่ เจ๋งเป้งเจ๋งเป้งขั้วหนูขั้วหนู
เอาน้ำปลาเจ้าบ่ได้เอามาบ่หัวหน้า
น้ำปลามันอยู่พุงอยู่พุงพุงผิด เอานี่ใส่เลยบ่
แล้วแต่ละเนาะแล้วแต่พ่อครัว อื้อ สุดยอด หอม
มันเนาะ มันจังเลย
อืม
ขอเด้อครับพี่น้องขอเด้อขอเด้อมาเด้อมาเด้อ ป๋าพงบอสโจลุงสอน เสียบาทเสียห้อง ลุงคำพี่ นาซานมาเด้อนาซาน ใครวะลุงมาเด้อลุงเวมาเด้อคุณยายบ้านลุงอ้วน
คลาสสิก
นาเสกมาเด้อนาเสก เจ๊งเป่ง
ปิดตัวได้แล้วนี่
เวลาเขาบีบบีบบีบไปครับ
บีบก่อน
ขอหนูครับขอหนู ทีมงานขั้วเดิก ขั้นบ่เดิกบ่ขวาครับพี่น้อง ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มสามสิบเจ็ด ไม้หินสามก้อน ปลาปักนัดครับปลาปักนัด ทีมงานขั้วเดิกหน่วยสอง มาสองคน ขั่วหนูใส่ผักไส่ใส่ต้นหอม อื้อ เจ๊งเป้ง โอ้ มาเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้องป้องปายป๋าพง บอสโจ ลุงสอน คำสอน เสี่ยบัต เสี่ยฮ้อง ลุงจอยคำพี่ ลุงเว ป๋าเสกมาเด้อ ทีมงานขั้วเดิกหน่วยสองว่าซั่น พู้นไอหุ่นๆอยู่ คันบ่เดิกบ่ขั่วเพิ่นว่า หน่วยแรกอยู่เมประจันครับหน่วยแรก ทีมงานหน่วยแรกอยู่เมประจัน อันนี้เพิ่นว่าหน่วยสองเพิ่นว่า เด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้อง ขั่วหนูขั่วหนูเสี่ยฮ้องมาเด้อเสี่ยฮ้อง
ยกยก
อืม